สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
โบว์ แวนด้าเผยนิสัยอีกด้านน้องมะลิปฏิบัติต่อคนในบ้าน เป็นอีกหนึ่งลูกของดาราคนดังในวงการบันเทิงที่มีแฟนคลับชื่นชอบและติดตามเป็นจำนวนมากอย่างน้องมะลิ บุตรสาวของโบว์ แวนด้าและปอทฤษฎี โดยที่ผ่านมาเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักพัฒนาการที่ดีของน้องมะลิผ่านอินสตาแกรมแม่โบอยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดแม่โบก็โพสต์ภาพน้องมะลิเดินห้างแล้วจูงมือคุณยายพร้อมเล่าเหตุการณ์ในภาพนี้ว่าในวันที่คุณยายเดินได้ช้าและค่อยๆเดิน มีลิงน้อยมาช่วยดูแลแทนแม่ในบางเวลา ทำเอาพี่ๆแฟนคลับต่างเอ็นดูมากขึ้น เข้ามาชื่นชมน้องมะลิ และชื่นชมแม่โบที่สอนลูกมาดีมาก และน้องมะลินั้นเรียกว่ายิ่งโตยิ่งน่ารัก แถมยังมีความสามารถครบ เรียกว่าเป็นสาวน้อยที่มากความสามารถเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการโชว์สเต็ปแดนที่ไม่ธรรมดา การร้องเพลงหรือจะเป็นงานละคร แถมมีแฟนคลับรอเชียร์อยู่เพียบ โดยน้องมะลิกลายเป็นซุปตาตัวน้อยตามรอยพ่อปอไปแล้ว กับการประเดิมละครเรื่องแรกกับทางช่องวันอย่างฟ้าเพียงดิน ที่ได้โชว์ฝีไม้ลายมือในการแสดงที่เข้าถึง inner ตัวละครและถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดี จนทำเอาคนดูอินกับละครและชื่นชมกันอย่างมากมาย
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ